เรื่องของพลังงานพันธะ อ่ะ พี่จะสอนทำโจทย์นะ เรื่องของพลังงานพันธะ ถ้าตามที่เราเรียนมา เขาก็จะ บอกเลยว่า จงหาพลังงานของปฏิกิริยาที่เขาให้มา ตอนที่ครูเขาตอนที่อาจารย์เขาสอนอ่ะเขาได้บอกเราไหมว่าเราต้องดุลสมการก่อนที่จะนำเอามาคิด บอกใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อแรกเลย อย่าลืม ดุลสมการก่อน ทำเป็น step เราจำให้มันเป็น step มันก็จะง่าย พอดุลสมการเสร็จปุ๊บ ข้อที่สอง เขียนโครงสร้างมันออกมา อ่านออกไหมลายมือพี่ พอเขียนโครงสร้างหมดแล้ว ข้อที่สาม อันนี้เป็นเทคนิคการจำของพี่นะ ถ้าใครใครมีอะไรที่ง่ายกว่าก็แชร์บอกเพื่อนด้วย ข้อที่สาม เราดูจำนวนหน้าโมลเขาด้วย ว่าแต่ละโครงสร้างเนี่ย อย่างออกซิเจนมีโมลข้างหน้าสองสองถูกไหมเราต้องเอามาคิดด้วยนะอย่าลืม แล้วก็ดูจำนวนโมล ก็คือตัวพวกนี้ แล้วก็เริ่มคำนวณได้เลย ขั้นตอนแรกดูสมการถูกไหมสมการดุลแล้วยัง สองฝั่งเท่ากันไหมอะตอมแต่ละแต่ละอัน
ไม่เท่ากันค่ะ เนี่ยใช่ น่าจะคาร์บอนฝั่งนี้มี หนึ่ง หนึ่งอันนี้เท่ากัน O O อันนี้สอง อันนี้เป็นสี่ อันนี้มีสาม
เท่าเปล่า
ไม่เท่าค่ะ เพราะว่าฝั่งฝั่งซ้าย H มีสี่แต่ฝั่งนี้ H มีสอง
แล้วเราต้องดูตรงไหนมันถึงจะเท่ากัน
ดุลตรง เอช ทู โอ
เอช ทู โอ เป็นเลข
สอง
เลขสองถูกไหม อย่าลืมนะดุลสมการไม่งั้นผิดเลยนะ เลขสองอ่ะเท่ากันหรือยัง
เท่าแล้วค่ะออกเอ่อไฮโดรเจนเป็นสี่แล้วก็อันนี้ออกซิเจนอีกสองบวกอีกสองเป็นสี่ครบ
อ่าโอเคเทคนิคการดุลสมการนะให้เราดุลพวก โลหะอะไรเงี้ยก่อนแล้วออกซิเจนกับไฮโดรเจนค่อยดูตอนสุดท้ายเลย แล้วก็เริ่มเขียนโครงสร้างเลย ซี เอช สี่ ตัวแรก ตัวนี้ ซี เอช สี่ เขียนยังไง ซี เอช สี่ อ่ะ แล้วก็ดู มันมีพันธะที่เชื่อมต่อกันเนี่ยคือแค่ C กับ S ถูกไหม มีกี่อันมีสี่อันเราเขียนไว้เลยสี่อัน มีสี่ ซี เอช สี่ นะเอ้ยมีขอโทษมีสี่ ซี เอช นะคือหมายความว่ามี ซี เอช เนี่ยอยู่สี่ตัวแล้วมีโมลไหม โมลข้างหน้าคือหนึ่งเราก็ไม่ต้องเขียนก็ได้แล้วเราก็มาเท่ากับคำนวณเลย เขากำหนดมาว่า พันธะที่เป็น C ต่อ S อ่ะ กี่มีพลังงานเท่าไหร่
สี่ร้อยสิบสามค่ะ
ใช่สี่ร้อยสิบสามกิโลจูลต่อโมลนะหน่วย หน่วยเป็นกิโลจูลต่อโมลนะ กิโลจูลต่อโมลเขียนให้ถูกด้วยนะ A เล็ก J ใหญ่ ผิดเหมือนกันนะที่โดนมาแล้ว อ่ะเป็นแต่ว่าเรามีสี่อยู่แล้วเรามีสี่ข้างหน้าที่ต้องคูณใช่ไหมแล้วคูณกับพลังงานพันธะไป สี่ร้อยสิบสาม คิดเลขให้หน่อยได้เท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสองค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง กิโลจูลต่อโมลเนาะ อันนี้ก็คือหมายความว่ามีพันธะที่เป็น C ต่อกับ S อ่ะ สี่ตัว มีพลังงานเท่านี้อ่าตัวต่อไปคือออกซิเจน ออกซิเจนเขียนโครงสร้างของออกซิเจนออกมา ก็จะได้ อย่างนี้ถูกไหม หมายความว่าในออกซิเจนนะ มีพันธะของออกซิเจนที่เป็น double bond กับออกซิเจนแค่หนึ่งตัว แต่ว่าเขามีเลขโมลข้างหน้าเห็นเปล่า เลขโมลคือสองก็คือหมายความว่าเราต้องเอาสองอ่ะมาคิดด้วย โทษทีนะ แล้วก็เอาสองมาคิดด้วย ก็จะกลายเป็นสองของพันธะ O ออกซิเจนที่ต่อกับออกซิเจน แล้วก็เอาตัวเลขเข้ามาใส่แทนค่า พันธะของออกซิเจน double bond กับออกซิเจนกี่กิโลจูลเอ่ย
ร้อยสี่สิบหกค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลจูล แล้วก็คิดเลขออกมาได้เท่าไหร่
สองเก้าสองค่ะ
สองเก้าสอง กิโลจูลนะ ต่อโมล ต่อไปคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์สูตรโมเลกุลเป็นยังไง ตัวทีสูตรโครงสร้างเป็นยังไง เขียนให้ถูกนะถ้าเขียนผิดคือผิดเลยนะผิดตั้งแต่เขียนโครงสร้างละข้อสอง ดูดีๆอันนี้หมายความว่ามีพันธะของ C ที่ double bond กับ O เนี่ยสองตัวถูกไหมเพราะมีทั้งซ้ายแล้วก็ขวา แปลว่ามี C double bond O สองตัว แล้วหน้าโมลคือหนึ่ง หนึ่งละเราไม่ต้องเอาคิดก็ก็มีแค่สองของ C double bond O เราก็แทนค่าเข้าไป C double bond O พลังงานมีค่าเท่าไหร่
สามห้าแปดค่ะ
ใช่ป่ะ C
พี่คะ O double bond O จากโจทย์มันสี่
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษค่ะขอโทษ
อะไรนะขอขอใหม่
O double bond O อะค่ะ O พันธะคู่ O อะค่ะ จากโจทย์มันสี่ร้อยเก้าสิบ
พี่ก็ไม่ได้พี่ก็ไม่ได้ดูเนี่ยถ้าผิดก็คือผิดแก้ใหม่หมดเลย โทษที สี่เก้าแปดเนาะ เอาคิดเลขให้ใหม่เลย
เก้าเก้าหก
ถูกค่ะ
เก้าเก้าหก ข้างบนเราถูกแล้วเนาะช่วยกันดูนะ อ่ะ เป็น C double bond O คูณกันได้เท่าไหร่ แปดศูนย์สี่คูณสองแปดสองสิบหกสี่คูณสองได้
หนึ่งพันหกร้อยแปดค่ะ
ถูกป่ะ กิโลจูลต่อโมลเนาะ แล้วก็ตัวต่อไปตัวสุดท้ายคือน้ำแล้วก็เขียนโครงสร้างของน้ำออกมา ก็เป็น เอช ทู โอ เอช ทู โอ เบอร์แล้วเนี่ย O S S อ่านออกเนาะ แต่ว่าอย่าลืมนะหน้าโมลหน้าโมลคือเราดูแล้วได้สองเราต้องเอาสองมาคิดด้วย พอเราเอาสองหน้าโมลมาคิดแล้วแล้วพันธะที่เป็น O ต่อกับ S เนี่ยมีอยู่กี่ตัวในในโมเลกุลของน้ำ พันธะ O ต่อกับ S ในโมเลกุลของน้ำมีกี่ตัว
สองค่ะ
ก็ แล้วก็วงเล็บไปเลยใหญ่ๆสองคูณ O กับ S O ต่อ S เป็นพันธะเดี่ยวพลังงานมีค่าเท่ากับ
สี่ร้อยหกสิบสองค่ะ
สี่ร้อยหกสิบสาม แล้วก็คิดเลขออกมาได้เท่าไหร่
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสองค่ะ
ช่วยกันคิดนะถ้าเพื่อนคิดผิดบอกพี่ด้วยนะเพราะว่าพี่ไม่ได้กดเครื่องคิดเลขหนึ่งพันแปดร้อยเท่าไหร่นะ
ห้าสิบสองค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง กิโลจูลต่อโมล ต่อไป ที่จะให้เรารู้คำอยู่ สองบรรทัด คือ ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์คืออะไร ผลิตภัณฑ์ คือการสร้าง ถูกเปล่า เราจะได้ผลิตภัณฑ์เราต้องสร้าง สร้าง เท่ากับคาย คายพลังงานออกมาเป็นลบหรือบวก
ลบค่ะ
ถูกต้อง แล้วก็บรรทัดที่สอง คือสารตั้งต้น สารตั้งต้น เราอยากให้สารตั้งต้นเปลี่ยนไปเป็น ไปเป็นสิ่งที่มันจะไปสร้างได้ถูกไหมมันก็ต้องเกิดการสลาย สลายสารตั้งต้นออกเป็นโมเลกุลเดี่ยวๆเป็นไอออนอะไรอย่างเงี้ย การสลาย คือการดูด พลังงานนะ เราต้องเอาพลังงานเข้ามาถึงเขาจะสลายตัวออกอย่างเงี้ย ก็การสลายคือการดูดดูดคือบวกบวกพลังงานเข้ามา พอเราคิดได้แยกตัวแบบนี้แล้วอ่ะเราก็เอาเข้าไปใส่สมการใหญ่ สมการใหญ่คือ เดลต้า H อะไรนะใครตอบได้บ้างหนึ่งดาว สมการใหญ่คือ เดลต้า H ของ สองดาว
เดลต้าเอชค่ะ อ่ะ
อะไรนะ
สารตั้งต้นลบผลิตภัณฑ์หรือเปล่าคะ
อ่า สารตั้งต้น จริงๆแล้วอ่ะเป็น summation ของสารตั้งต้นนะเพราะสารตั้งต้นเราไม่ได้มีตัวเดียวถูกไหม สารตั้งต้น ลบ กับผลิตภัณฑ์ ใช่เปล่า ถูกป่ะ
ค่ะ
อ่าถ้าถูกแล้วเราแทนค่า ถ้าจะให้ง่ายให้ใส่วงเล็บไปในแต่ละตัวนะ แทนค่าอ่าตัวแรก ซี เอช สี่ เราคำนวณพลังงานมาได้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง หนึ่งพัน หกร้อยห้าสิบสอง เนาะ วงเล็บไปแล้ว สารตั้งต้น จะมีค่าพลังงานเป็นอะไรดูดหรือคาย จะเป็นบวกหรือลบ
บวกค่ะ
บวก เป็นบวกเนาะ แล้วก็วงเล็บไปบวก ตัวต่อไปสารตั้งต้นคือออกซิเจน summation เครื่องหมาย summation คือการบวกนะเอามาใส่วงเล็บใหญ่ไปให้ก็ได้ กับบวกกับอีกตัวหนึ่งคือออกซิเจน พลังงานเท่ากับ
เก้าร้อยเก้าสิบหกค่ะ
เก้า เก้าเก้าหกอ่า เป็นบวกเพราะว่าเป็นสารตั้งต้นถูกไหมแล้วก็ต่อไปเขาบอกว่าลบกับ summation ของผลิตภัณฑ์อ่ะพี่ไปไวเลยนะ ผลิตภัณฑ์เปิดวงเล็บเลย ผลิตภัณฑ์เป็นการคายพลังงานเราสร้างเราเราสร้างเป็นผลิตภัณฑ์มันจะมันจะได้พลังงานออกมาด้วย เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราเอามาทั้งหลายที่เป็นของผลิตภัณฑ์จะต้องติดลบ อันนี้เข้าใจเนาะ ถูกเปล่าถ้าพี่ผิดบอกได้นะอ่ะคำนวณให้ทีว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่ใครเอ๊ะตรงไหนบอกได้เลยนะ ใครเอ๊ะพี่ให้สองดาวตรงนี้อืม
ได้หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบครับ
อ่าหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบครับ
ไม่ อ่าโอเค ไม่ใช่คำตอบที่ถูกนะ รู้ป่าวว่าเราผิดตรงไหน เราผิดตั้งแต่สมการใหญ่เลย ตรงนี้ต้องเป็นบวกนะ หมายความว่าเราเอาค่าพลังงานของแต่ละอันน่ะที่ได้อะเอามารวมกัน เดลต้า เอช เป็นการความแตกต่างของพลังงานของสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ คือเราต้องเอาค่าแต่ละค่ามารวมกัน ทุกค่าที่เราหาได้ แต่เครื่องหมายจะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่เป็นสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์ ตรงนี้เป็นบวกนะ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นบวกด้วย ที่อ่าครูเราอาจจะเรียนมากับครูที่เขาบอกว่าสารตั้งต้นลบผลิตภัณฑ์อันนี้หมายความว่าเขาต้องเอาสารตั้งต้นเนี่ย ไปคิดให้ได้เลขก่อนก็คือหนึ่งหกห้าสองบวกกับเก้าเก้าหกจะได้เลขมาค่าหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาหนึ่งหกศูนย์แปดไปบวกกับหนึ่งแปดห้าสองก็จะได้อีกค่าหนึ่ง คนละอันนะ ที่เราเรียนมาเป็นสารตั้งต้นลบผลิตภัณฑ์คือเราต้องหาสองค่าสีเขียวก่อนแล้วก็หาสองค่าสีเหลืองก่อนแล้วเอาสีเขียวมาลบสีเหลือง แต่ในสมการที่เขียนแบบนี้คือ ตรงกลางต้องเป็นบวก แล้วก็แทนค่าลบเข้าไปแบบนี้ คำตอบจริงๆที่ได้คือ บวกเก้าเก้าหก บวกกับ ลบหนึ่งหกแปดศูนย์ บวกกับลบหนึ่งแปดสอง ขอกินเวลาหน่อยนะ คำตอบที่ได้ คือแปดร้อยสิบสองใครคิดไม่ได้เหมือนพี่เปล่า
หนูได้ลบแปดร้อยแปดสิบสี่ค่ะ
แป๊บนึงนะ อ่ะพี่รู้จุดผิดละ สองคูณสอง คูณสี่หกสาม อันแรกเราได้เป็น สี่คูณสี่หนึ่งสามอันที่สองเราได้เป็นสองคูณสี่แปดเก้าอันที่สามเราได้เป็นสองคูณ แปด อ๋อขอโทษ ค่าตรงนี้ผิด แปดสองสี่ อ่ะพี่คิดให้ก็ได้ ตรงนี้คือแปดสองแปดสองสี่นะแล้วเลขตรงนี้ที่หาได้ จะเป็น สองคูณแปดสองสี่ เท่ากับหนึ่งหกสี่แปดแล้วเราก็รวมรวมก็คือหนึ่งหกห้าสองบวกเก้าเก้าหก บวก กับผลิตภัณฑ์ไอ้บวกกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นลบ หนึ่งหกสี่แปด แล้วก็บวกกับหนึ่งแปดห้าบวกกับลบหนึ่งแปดห้าสองคิดใหม่ให้หน่อยได้เท่าไหร่ สี่หกสาม ได้
ลบแปดห้าสองหรือเปล่าคะ
ถูกต้อง ใครตอบนะพี่ให้สองดาว
สาริกาค่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ สาลิกาใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้พี่คิดได้เท่าหนูนะ แต่พี่ขอติดติดข้อนี้ไว้อีกนิดนึงเพราะว่ามันไม่ตรงกับเฉลยแต่ว่าพี่ยังคิดได้กับได้เท่ากับเรา เรามาดูอีกข้อหนึ่งก่อนเหมือนกันใครจดไม่ทันหรือเปล่า ไปแล้วนะ ไปข้อต่อไปนะพี่ขอข้อนี้อีกอีกข้อหนึ่ง อ่ะขั้นตอนแรกเราเขียนโครงสร้างก่อน เอาข้อไหนดีข้อนี้ดีกว่า ขั้นตอนแรกเราเขียนโครงสร้างของแต่ละตัวมาก่อนอ่ะ ซี เอส สี่ เอาสมการดูหรือยังลืมลืมลืมถาม เฮ้ยเหมือนข้อนี้มีใน การบ้านข้อนี้ดีกว่า ข้อนี้มันมีในชีตเอาข้อนี้ดีกว่า ตรงนี้แก้หน่อยนะเป็น เอช สอง พี่ไปเลยนะทำให้ดูนะอันนี้ทำให้ดูนะดูอย่าเพิ่งจดนะดูก่อน อ่ะ H S นั่นแหละ S ต่อกับ S ก็คือหนึ่งมีแค่หนึ่งถูกไหม แล้วก็เราก็ใส่ค่าเข้าไปมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เขาบอกว่า S กับ S คือสี่ สาม หกต่อไป I ต่อแบบนี้ เท่าไหร่ก็คือ หนึ่ง ห้า หนึ่งกิโลจูลต่อโมลนะ ขอไปไวหน่อยนะกินเวลามาเยอะแล้ว ใครอยากออก ก่อนออกได้นะแต่ว่าถ้าใครไม่แม่นอ่ะ ก็ เออพยายามฟังก่อนเพราะว่าพี่ว่าเรื่องนี้ออกแน่นอน แต่ก็อยากให้อยู่กันก่อนนะขอเวลานิดนึง อ่ะต่อไปผลิตภัณฑ์เป็น เอช ไอ เอช ไอ มีกี่มีกี่ตัว
สองครับ
อ่า มีสอง แล้วก็ใส่สองไปด้วย แล้วก็คูณกับ เอช ไอ คือสอง เก้าแปด เท่ากับ สองคูณสองเก้าแปดได้ ห้า เก้าหกกิโลจูล ต่อโมล แล้วเราก็เอามา เข้าสมการคือ summation summation ของ สารตั้งต้น บวกกับ summation ของผลิตภัณฑ์ ถูกไหม แล้วก็แทนค่า สารตั้งต้นมีอะไรบ้าง สารตั้งต้นต้องเป็นบวกเสมอ อ่า ใส่ไปก็จะมี สี่ สาม หก กับ หนึ่ง ห้า หนึ่ง นี่คือสารตั้งต้น ส่วนของผลิตภัณฑ์มีอะไร มี ห้า เก้า หก แต่ผลิตภัณฑ์ต้องเป็นลบถูกไหม ก็จะเป็นลบ ห้า เก้า หก คิดเลขออกมา ได้เท่าไหร่
ลบเก้าค่ะ
ก็ คอนเซ็ปต์มันเหมือนกันนะ กิโลจูลต่อโมลอย่าลืมหน่วยนะ ลืมหน่วยก็โดนหักคะแนนเหมือนกัน